คุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้นำคณะติดตามการดำเนินงานและก็มอบนโยบายแก่คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายวราวุฒิยันเจริญผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะติดตามการดำเนินงานของกรมประชาสัมพันธ์โดยมีนางสุดฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์คณะผู้บริหารและบุคลากรให้การต้อนรับและก็ร่วมกันมอบนโยบายนะคะผ่านระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพและการถ่ายทอดสดของกรมประชาสัมพันธ์โดยนายสุรศักดิ์จำลองกุลผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่นางวชิราภรณ์น้อยยมประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกนำข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ในสังกัดเข้าร่วมรับมอบนโยบายณห้องแสดงใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกภายใต้กิจกรรมสื่อสารสร้างความเข้าใจ
ทางด้านของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านได้เน้นย้ำนโยบายการดำเนินงานแก่บุคลากรกรมประชาสัมพันธ์ว่าให้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร สร้างการรับรู้และความเข้าใจให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้น ป้องกันข่าวปลอม เน้นสื่อสารกับประชาชนกลุ่มเป้าหมายให้ตรงจุด ด้วยสื่อของสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ และสื่อดิจิทัลทุกช่องทาง เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารเป็นประโยชน์ ส่งตรงถึงประชาชน ควบคู่กับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากรัฐบาลที่เป็นประโยชน์ให้ประชาชนได้รับทราบด้วยเช่นกัน